ตอนส่งกระทงให้เพิ่นแหน่ เอาครับ โอ้ บรรยากาศได้เด้ออาจารย์ ได้มื้อนี้
เนาะ มื้อนี้เนาะ
โอ้
อ้าว สาธุเด้อ เทวบุตรอยู่ชั้นห้า เทวดาอยู่ชั้นสี่ พรหมอยู่ฟ้า อินตาเฒ่าผู้นั่งแนม นางสนมผู้อยู่กำฝ่ายขวา ทั้งเสนาผู้อยู่กำฝ่ายซ้าย โลกบาลกะทั้งสี่ ธรณีอยู่พื้น แม่ค่อยได้จะลำแยง ละคันเดี๋ยวนี้เจ้าผู้บุพเพสร้างกรรมเวรตั้งแต่เก่า เจ้าผู้บาปนำใช้กระบองไต้ผู้นำมา ทั้งเจ้าบาปนกเข็น ทั้งเจ้าเวรนกขุม ทั้งเจ้าบาปโตเพิ่นทำ ทั้งเจ้ากรรมโตเพิ่นก่อ ทั้งแทนหลวงผู้ล่อเบา ทั้งแทนเฒ่าผู้ล่อหาง ผู้ปั้นฮูปเป็นตน ผู้ปั้นคนจะเป็นเสือ ละคันเดี๋ยวนี้ตกมือตามน้ำ มือชอบ มือประกอบจะวันดีได้ มือจบกะหางาม ยามดีกะหาได้ ฮอดมือนัดบ่ได้กาย ฮอดมือหมายบ่ได้เว้น จั่งได้แต่งเครื่องพอ จั่งได้ย่อเครื่องแม่น โอ้ย คันเดี๋ยวนี้ของกินมีแม่นปาก พัดของฝากมีแม่นใจ มีทั้งช้างและม้า หมูหมาเป็ดไก่ มีทั้งงัวบักลาย มีทั้งควายอีตู่ เขาผู้ลู่ยาวเพียงศอก มีทั้งเป็ดไก่น้อย เอาเมือเลี้ยงเคลียเข้าไป ได้ทั้งท้าวเมือต่าง ได้ทั้งนางเจ้าเมือเปลี่ยน มีทั้งฮูปทักถอย มีทั้งฮอยทักทัน จะหลอกแต่งให้พอ ทั้งจะหล่อแต่งให้พร้อม ทั้งข้าวดำของแพง ทั้งข้าวแดงของแซ่บ ปลาดุกก็ได้โตส่ำควาย ปลาสวายก็ได้โตส่ำช้าง โอ้ย คันเดี๋ยวนี้ ทั้งข้าวสุกเมือต้อนหลาน ทั้งข้าวสารเมือต้อนน้อง ทั้งข้าวกล้องเอาเมือต้อนผู้บ่มา ละคันเดี๋ยวนี้มาได้ กินให้อิ่มแก่คอได้เด้อ กินให้พอแก่ท้อง เหลือกินให้เจ้าหาก เหลือปากให้หอบเมือ กินอิ่มแล้วต้าวตีนขึ้นเมือฟ้า กินอิ่มแล้วต้าวหน้าขึ้นเมือบน ขนกันเมือคือน้ำหมอก ออกกันเมือคือควันไฟ เมือไวๆ ทันใจอย่าสู่ซา กินอิ่มแล้วให้เจ้าส่งขวัญคืนได้เด้อ ให้เจ้ายื่นขวัญให้ คำพระไม้ผู้เพิ่นป่วย ให้เพิ่นงามอวยสวย ปัดคือเขาแต่เก่าหลังได้เด้อ
ตอนนี้บ่อาจารย์
เออ เอา
โอ้ ได้การ ได้การ ได้การ